ควรที่จะทำหรือไม่ทำอะไรกัน
พอเลยพอเลย
พี่แอน โอ้
โอ้
ขอบคุณค่ะ
เชื่อว่าทุกคนทุกท่านต้องการความรักที่ดี
ถูกต้องครับ
ต้องการมิตรภาพที่ดีนะฮะ
อ่าฮะ
หอมอีก เรื่องหอมนี่ก็เหมือนกัน จริงๆแล้ว ผมไปเจอในคอมเมนต์หลายอย่างแต่ก็พยายามมองผ่านบอกว่าคือ ผมเป็นหมอลำแอนเป็นหมอลำแต่ทำไมหอมกันบนเวทีหอมแล้วจะทำไมครับผมหอมแฟนผมไม่ได้หอมคนอื่น
อ๋อ จริงๆคอมเมนต์เราก็ไม่ต้องไปใส่ใจมาก
ครับ
จริงๆแล้วเราก็อายุปูนนี้แล้วเนาะ
อ่าฮะ ใช่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว สีบอกว่าจังไหน
บอสมันกะสมมาภาควร
ผู้เฒ่า เออ
ที่สิ สร้างที่สิมีครอบครัวที่สิมีแฟนมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าเราบรรลุนิติภาวะแล้วซึ่งหนูก็จะพูดกับพี่บอยเสมอและหนูก็ยังเชื่อว่า
เออ
เด็กแล้วก็เยาวชนทุกวันนี้มี วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างดีนะคะเขาจะพิจารณาของเขาเองว่าเขาควรที่จะ
ครับผม
ทำหรือไม่ทำอะไรกัน
โอ้ย
อาจารย์
ไม่ได้เป็นห่วงแอนแล้วตอนนี้
อะไรนะ
ครับผม
เป็นห่วงบอยศิริชัยแล้วตอนนี้
จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่การแสดงออกถึงความรัก
ใช
ใช่แล้วค่รับผม
ทุกคนต้องการความรักที่ดีหมดครับทำทุกอย่างด้วยความจริงใจ ทุกคนก็ต้องการความจริงใจเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะครับก็อยากให้ทุกคนแบบรักพวกเราแบบนี้
ครับ
อย่าทิ้งกันนะครับ อย่าทิ้งบอยครับแอนนะครับ
อย่าถิ่มเด้อ อย่าถิ่มเด้อหักกันแพ้กันแบบนี้นะครับ
แล้วหนูก็ยังเชื่อว่าทุกๆคนที่มาในวันนี้อยากจะเห็นภาพเหล่านี้อยาก จะมีความสุขกับเราไปด้วยแล้วเราก็อยากจะมีความสุขกับทุกๆคนไปด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่แล้วครับ ถูกต้องครับผม
แล้วก็ถือว่าอยากจะให้ทุกๆคนช่วยผลักดันแล้วก็สนับสนุนนะคะ
ถูกต้อง
คือเราสองคนเราเจอปัญหาเจอดราม่าเยอะจริงๆแต่ บางทีมันก็มีมุมที่อ่อนแอแล้วก็ท้อแท้บ้างเป็นเรื่องธรรมดาแอบร้องไห้กันอยู่บ่อยและก็หลายครั้งนะคะซึ่งเราก็ไม่มีใครรู้แต่เราจะให้กำลังใจกันอยู่สองคนเท่านั้นนะคะเพราะว่ามันไม่มีใครเข้าใจเรา
ถูกต้องนะครับ ขอบคุณนะครับ
น้อยมาก
โอเค เข้าใจตามนี้ครับ
ค่ะ
ยิ่งดราม่าเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งจะหอมกันเยอะขึ้นทุกที
เยี่ยม
ที่จริงผมไปกับแอนอรดีหลายเวทีไปกับพี่บอยหลายเวที
ขอบคุณ ค่ะ
ผมก็ ให้พี่บอยหอมน้องแอนให้พี่บอยหอมน้องแอนตลอดเลย วันนี้ ผมขออนุญาตพี่บอยกับน้องแอนนะครับขออนุญาตหลายๆขออนุญาตพี่น้องชาวอุดรธานีนะครับ
ค่ะ อย่าบอกให้ว่าเจ้าสีหอมอ่ะ เจ้าสีหอมบ่อยๆเมื่อไหร่เนี่ย ครู ครู
ผู้ใดมีความผมยืมฟาดแอนได้ป่ะ ผมจะขออนุญาตว่า ให้แอนอรดีหอมพี่บอยศิริชัยสักทีได้ไหม
ถูกต้อง
โอ้ยครูก็พูดไป
เดี๋ยวจะของกระยากล่ะ โอเค
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
หมดเวลาหมดเวลา
เดี๋ยว ไม่ ไม่ ตัวเองจะมา acting อะไร
หนูเป็นคนดื้อนะคะทุกคน อ๋อทางนี้มันมีไมค์อ่ะพี่พี่ต้องไปยืนตรงนั้น แม่รอดูอยู่แม่รอดูอยู่
หอมเลยหอมเลยหอมเลยหอม เอา พอแล้วพอแล้ว พอเลยพอเลย
ถ่ายไม่ทันพี่แอน โอ้
โอ้ พอแล้วละ พอแล้วพอแล้วพี่จากวันนี้ครับปิดร้านเลยครับ
วันนี้นะครับขอบพระคุณทุกคนมากๆโดยเฉพาะพี่น้องที่มาจากฝั่งซ้ายนะฮะ
ครับผม ขอบคุณหลายๆ
แก้เขิน
ไม่ จริงๆแล้วแอนคุยกับผมว่ามีหนึ่งเพลงที่อยากจะมอบให้พี่บอย
ค่ะ
ครับ
อยากให้พี่บอยได้ฟังที่เราคุยกันไง
อ๋อ
ที่เราคุยกันประมาณ3 เดือนที่แล้ว
ค่ะค่ะ
ไม่โดนครับ
หนึ่งผลงาน